แล้วครับผมคุณกำลังอยู่กับมินิเกมที่ชื่อว่า Run for the Best นะฮะ แล้วก็อยู่กับผม DarRockeR นะฮะ วันนี้ก็ มาเล่นเหมือนเดิมนะฮะ ต่อจากที่แล้ว <laughs> จากที่แล้วเราไม่นับนะครับ เราเป็น part 0นะครับ อันนี้เป็น part 1แล้วเริ่มเป็นตัวเป็นตนละนะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่น Run for the Best ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดู skin ก่อนว่า มันคือ skin อะไร <laughs> ถ้าเกิดผมใบให้ว่าเป็นลิง ก็ทุกคนคงจะเข้าใจว่า ลิงตัวไหนที่มีความสามารถเป็นพิเศษเลย ก็ต้องเป็นซุนเหงาคงนะครับ ผมก็ทำ skin นี้ขึ้นมา โดย เมื่อเช้าผมเปิดดูหนัง <laughs> แล้วปรากฏว่าเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ โอเค เล่นห้องนี้ดีกว่า โอเคครับ วันนี้เราจะมาดูว่าซุนเหงาคงนี่จะ ฆ่าไปกี่ตัว <laughs> เฮ้ย เอาเราไม่ใช่เป็นเบฟนี่หว่า เรา ต้องพูดว่าเราจะรอดหรือเปล่า เอ้ย ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ no no อึ๊บ อ้าว ผมมีจุด checkpoint 2อัน ปึ๊บ ตาย <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ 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 เดี๋ยวมันจะสั้นไป มันจะสั้นไป ตะกี้ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยด้วย นะครับ โอ้ เจอฟิลลี่ควง ไป เอ้ย เอ้ย มันแหลกจังอ่ะ เอ้า เอ้า บังกันทำ เดี๋ยวต้องวิ่งไปให้ได้ เนี่ยมันแหลกนะฮะ มันแหลกเน็ต หรือว่าผม live stream วะ หรืออัดผิด นี่ตรงนี้แหละ ศูนย์รวมความ lagger ถ้าเกิดเห็นคนเขายืนนิ่งแสดงว่าเรา lag โอ้ย ฆ่าแม่งเลย เอ้ย เดินสิจ๊ะ เดิน เดิน อันนี้ต้องเข้าล็อกดีๆ ปึ๊บ เดินลัดเลย โอเค ไม่นะ โอเค เฮ้ย เอ้า โอ้โห เอ้ย เรียบร้อย checkpoint เอาแหลกแหลก เดี๋ยวครั้งหน้าใช้ Bandicam อัดดีกว่านะครับ OBS นี่อัดแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นที่เน็ตหรือเปล่านะฮะ ไม่แน่ใจ เพราะปกตินี่เรา live stream ก็ใช้ OBS เราใช้ เอ้ยไม่ใช่ พอเราบันทึกก็ใช้ OBS เหมือนกัน รู้สึกว่า OBS จะทำงานแบบค่อนข้างที่จะกากอยู่นะฮะ ของผมนะ นะครับ เฮ้ย what the fuck อะ what ไม่นะ เดี๋ยวมีคนแย่งฆ่า ไม่นะ โอ้โห เฮ้ย อึ๊บอึ๊บ ฟิช ฟิชชิ่ง มันไม่ตายอ่ะ เรียบร้อยจ้ะ GG เย้ อันนี้ได้ค่าแล้วนะฮะ เย้ <laughs> โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ กด Like กด Subscribe อยากให้เพื่อนรู้จักด้วยกดแชร์สำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ